สำหรับ องค์ประกอบที่สำคัญตัวแรกครับที่คุยกันก็คือเรื่องของความชันนะครับหรือ slope ตัวความชันเนี่ยมันจะเป็นปริมาณหนึ่งนะครับที่ใช้ในการ บ่งบอกว่า เส้นตรงเส้นนี้ที่เราเห็นนะครับมันมีความเอียงขนาดไหน อาจจะบอกว่าความชันเนี่ยเป็นปริมาณที่บ่งบอกความเอียงก็ได้ นะครับ ซึ่ง การที่ครูเขียนว่าความชันคือปริมาณที่บ่งบอกความเอียงเนี่ย เราสามารถตีความได้ว่า ถ้าเส้นตรงเส้นนั้นเอียงเยอะความชันก็น่าจะเยอะนะครับอย่างเช่น สมมตินะอันนี้คือเส้นตรงสีส้มแล้วกัน กับเส้นตรงสีแดง เห็นไหมว่าสีแดงเนี่ยจะเอียงเยอะกว่าเอียงสูงกว่า มันน่าจะมีความชันมากกว่าสีส้มที่เอียงแบบต่ำๆนะครับ โดยความชันหรือ slope ตัวนี้ครับเราสามารถแบ่งออกเป็น4ระดับนะครับ เริ่มต้นที่แบบที่1นะครับหรือระดับแรกนั่นเอง ลองดูกราฟด้านซ้ายมือครับภาพที่ 3.9 เราจะเห็นว่าถ้าครูเอาจุดคู่อันดับของแต่ละคู่เนาะทั้ง4จุดเนี่ย มาวาดเป็นตารางจุดแรกก็คือ x 1 y 12ใช่ไหมครับจุดที่2 x 3 y 8จุดที่3คือ x 5 y 4แล้วก็จุดที่4ครับ x 7 y 0เมื่อนำคู่อันดับทั้ง4จุดเนี่ยมาสร้างตารางครับ จะเห็นว่า x เนี่ยมันมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น1 3 5 7แต่ y ส่วนทาง y ลดลง12 8 4แล้วเป็น0นะครับ จากรูปด้านซ้าย1เราพบว่ากราฟมีแนวโน้มลดลง กราฟมีแนวโน้มลดลงนะครับอันที่2 x เพิ่ม y ลด x เพิ่ม y ลดเนาะ นะครับและที่3ครับถ้าเรามองสมการที่โจทย์ให้มาเนี่ย เทียบกับสมการรูป มาตรฐานนะครับก็คือ mx บวก b boy จะพบว่าตัว slope หรือความชันก็คือตัวละครที่เป็น m นั่นเอง ซึ่งในเคสนี้ m เป็น negative หรือเป็นติดลบ จากข้อมูลทั้ง3ข้อเนี่ยทำให้สรุปได้ว่า ถ้ากราฟที่ มีแนวโน้มลดลงนะครับหรือกราฟทิ่มลง จะมีความชันเป็น ติดลบหรือน้อยกว่า0นั่นเองนะครับ อันนี้คือความชันแบบแรกคือน้อยกว่า0ติดลบกราฟจะทิ่มลงนะครับกราฟทิ่มลง ความชันแบบที่2ครับ รอบนี้กราฟจะ สูงขึ้นว่ากราฟจะสูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มน่าจะเป็นแบบเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับเป็นแนวเพิ่มขึ้นทีนี้ถ้าครูเอาจุด เหมือนเดิมนะจุดทั้ง4จุดนี้ เอามา สร้างเป็นตารางนะครับจุดที่1 x 0 y 0จุดที่2ครับ x 2 y 4จุดที่3 x 4 y 8และจุดที่4ครับ x 7 y x 6 y 12นะครับ มี4จุดเนี่ย เอา4จุดตัวนี้มาสร้างเป็นตารางครับและสังเกตค่า x ค่า y จะพบว่าค่า x 0 2 4 6 ค่า x เนี่ยมันมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่ค่า y 0 4 8 12 ก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แล้วพอนักเรียนเปรียบเทียบสมการตัวนี้นะครับ กับสมการรูปมาตรฐานที่บอกว่า y เท่ากับ mx บวก b boy รูปนี้จะเห็นว่า b boy ก็คือ0เนาะ 2x บวก0จะพบว่าตัว slope ก็คือ m ใช่ไหม m มีค่าเป็น2ซึ่งมันก็คือเป็นบวกนั่นเองนะครับ m เป็นจำนวนบวกหรือมากกว่า0จากข้อสังเกตทั้ง3ข้อนะครับจากกราฟข้อที่1เนาะจากตารางข้อที่2แล้วก็จากสมการข้อที่3เนี่ยทำให้สามารถสรุปได้ว่า ถ้ากราฟมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น slope ต้องเป็นบวกนะครับถ้ากราฟมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น slope ต้องเป็นบวกนั่นเอง